สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนบางเบิดนะครับ หาดบางเบิดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาจะเรียกเขาบางเบิดนะครับ เป็นเขาที่ ป้องกันลมทะเลคลื่นลมนะครับ ให้กับชาวประมงบางเบิดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตดูช่วงนี้จะเป็นช่วงน้ำลงนะฮะน้ำจะไปไกลถึงโน่นนะครับ นี่ครับนู้นจะเป็นเรือเล็กออกไป ตกหมึกนะฮะไปไดหมึกนะครับ ช่วงนี้น้ำลงเขาก็เลยมาหาหอยกันนะครับเขาเรียกว่าหอยเสียบนะฮะ เมื่อสักครู่ถ่ายชมนะฮะนี่เป็นการหาหอยเสียบนะที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ ซึ่งSunitJoก็ได้มาถ่ายทำให้คุณผู้ชม YouTube Channel ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการหานะเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ โดยการใช้ช้อนนะครับเขาจะใช้ช้อน ขูดลงไปในดินทรายนะครับ แล้วเราจะมีวิธีดูไงครับว่ามันมีหอยอยู่ตรงไหนตรงไหนแบบไหนครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกันหมดเลยเนี่ยครับ
ก็สังเกตเป็นรูๆมันจะมีรูอ่ะ
รู้แบบไหนครับ
เนี่ยรูเล็ก
รูที่มันเหมือนน้ำผุดอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ๆอ่าค่ะรูเล็ก
รูเล็กๆนี่ไง
เนี่ย
ๆ
โอ้โห
จ้า
มองก็ไม่เห็นครับสังเกตดูรูอย่างนี้นะฮะอ้าว
นี่ไงเห็นไหมเจอหอยแล้ว
มันก็มีรูเล็กรูใหญ่แล้วก็
อ้าวอ้าวจริงด้วยครับนี่
ขุด
นะ
ครับนี่ได้แล้ว
ลงไปก็จะจะมีหอย
โอ้นี่นี่ใช่ไหมนี่ทางนั้น
อันนั้นรูปู
อันนั้นรูปูถ้ามีขุยกลมๆอย่างเงี้ยเป็นรูปู
อ่ะ อันนั้นเขาดูเป็น อ๋อถ้ามีอะไรเขาเรียกนะขวย
เป็นขุยอ่าอ่าเป็นขุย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 
ขุย ขุยถ้ามีขุยคือรูปูนี่นี่แบบนี้เหรอรูปู
ค่ะ
อ๋อถ้าแบบนี้คือปูเขาจะไม่เอา
มันก็เป็นรู แต่ถ้าเป็นรูกลมๆไม่มีมันไม่มีอย่างเงี้ยกลมเป็นดินขุยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นมันจะมีหอย
ถ้าลูกกลมๆมีอีกไหมมีอีกไหม
นี่ไง
อ่านี่นี่อ่าแบบนี้
ยังไงเจอแล้ว
ไหมนี่หอย
อ๋อนี่คือหอย
<laughs>
นี่
อ่าเขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยเสียบ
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 ที่เราไป ดองน้ำปลา
หอยเสียบดองน้ำปลานะครับ ที่เหมือนมหาชัยที่แถวๆอ่าเขาจะขายของฝากพวกอาหารทะเลนะครับก็จะใช้หอยนี่นะครับ
ใช่ใช่มหาชัย
นี่ครับตัวเป็นๆนะฮะเดี๋ยวให้ชมนะครับ ในถังนี้โอ้ได้ครึ่งถังนะฮะ
นั่นไง มันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่
ไปเอาไปช้อนมาขูดเขามาแหละกินหน้า เอาช้อนมาขูด นี่ครับโอ้ขูดเป็นเจอขูดเป็นเจอเลยครับนี่ฝีมือจริงๆนะฮะ นี่ครับนี่ถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะคือจะไม่ อ่ามีความรู้ในด้านนี้นะฮะนี่นี่เขาแสดงว่าหากันประจำไหมครับเนี่ย หาประจำเลย หรือว่าเฉพาะ
ว่างๆ
ว่างๆสนุกสนุกอ๋อไม่ได้หาเป็นอาชีพนะครับ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้หาเป็นอาชีพคือเขาช่วงสนุกสนุกก็มาหาครับ
ช่วงน้ำลงเยอะ
น้ำลง อันนี้เป็นคนแถวนี้ป่ะครับ อ๋อเป็นคนคนแถวนี้เนาะ นะครับนี่ครับโอเคนะครับSunitJoครับการหาหอยเสียบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ